สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
คู่จิ้นจริงมั้ย
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมา react อะไรเอ่ย
คู่โอมและนนท์จ้า
ก็คือนะตอนนี้ก็ต้องเป็นโอมและนนท์แหละเพราะว่าแบบเขากำลังมีซีรีส์เนาะแบบคอนเทนต์ต่างๆ ก็จะออกมาเรื่อยๆแล้วก็จะแบบ react ไปเรื่อยเพราะแบบคู่นี้คือความเพื่อนอะเนาะความเพื่อนแล้วมันก็แบบมันนุนด้วยหัวใจอะมันแบบมันทะเลาะกันมันตีกันแล้วมันแบบสนุกอะแกเข้าใจปะ
จริงมันแบบแล้วแบบบางทีมันอาจจะแบบว่ามีความแบบเขินเล็กน้อยแล้วแบบ
จริง
พอแบบพอหอมปากหอมคออะไรแบบนี้
จริง และเกมนี้คืออะไร ตีกันยันนอกจอ จับคู่ซี้โอมและนนท์มาเล่นเกม หัวแตกแลกกะละมังไม่อ่อนโยนเลย
แค่ชื่อ
หัวแตกแลกกะละมังก็คือรู้เลยว่า จะทะเลาะกันขนาดไหน จะตีกันหนักขนาดไหน
จะมีคนโกงไหมก่อนเอางี้
มันอยู่แล้วค่ะ เล่นเกมไม่โกงเท่ากับไม่สนุกค่ะ
คือแบบอ้ายแล้วคู่นี้แบบต้องทะเลาะกันแน่นอน
เถียงกันแล้วหนึ่งแล้วสุดท้ายใครแพ้ โอมแพ้ค่ะ
เออ
โอมไม่เคยชนะนนนท์ค่ะ แพ้ตลอดเถียงแพ้ตลอด
จริง
ไปค่ะเราไปเริ่มดูเลยค่ะว่าแบบเพื่อนคู่นั้นจะเป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ไปค่ะ
ใช่
เริ่มแหละ
ไม่ได้เอาอันนี้ตีอ่ะเอาด้านแบบตี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนนท์ครับ
ผมโอมภวัตครับผม
พวกเรามาจากซีรีส์
เรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อนครับ
ครับผม แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ในคอลัมน์ MINT Talk นะครับผมในนิตยสาร Mint Magazine volume อะไรเรา
ตีกันตั้งแต่ยังไม่เล่นเกมอะ
อยู่ในคอลัมน์
ครับ
MINT Talk
ใน Mint Magazine volume 6
เออ
โอเค
เนี่ยไม่ได้ทำงานนานก็อย่างนี้นะอยู่แต่บ้านฮะ
ครับ
อยู่บ้านวันๆเล่นแต่ฟิตเนสนะครับทำไมอะบ้านมึงมีฟิตเนสเหรอ
เอาแล้วเอา
อะไรเรามีปัญหาอะไร
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะครับผมชื่อเกมว่า
หัวแตกแลกหน้าปะล่ะ
แลกกะละมัง
อ๋อหัวแตกแลกกะละมังนะ
เดี๋ยวเรามาดู
แลกหน้าปะล่ะ
ใครจะหัวแตกนะครับผม แล้วดูกัน ไปชุบสอง
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเลือกเลข
เลือกเลขอะไรล่ะเขาบอกว่า ถ้าสมมติใครโดนตีหัวค่อยเลือกเลข
เอาเหรอโอเคโอเคผมโดนแล้วแล้วยังไงต่อ5ครับ
อ๋อเต้น
ไป
ไปเริ่ม
เอามึงร้องมา
หนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
ไป ไป
มันจะถูกไหมเสียบมันจะถูกไหมเสียบเอ้าเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกพอ
พอ
รอบเดียวเหรอมันต้อง
เหมือนพันเลยเมื่อกี้เนี่ย
พอแล้ว
รอบแรกนะครับผมคะแนนของผมนะครับ
นนท์ได้ไปครับรอบแรกหนึ่งสอง
ว้าวว้าวไม่ทันโอมม้วนหมดไม่ทัน
ครับ เลย
เอาเลยที่น่าอายที่สุด
น่าอายของผมเนี่ยมีแต่เล่าไม่ได้นั่นเลย ได้นะนนท์เล่ามา
เปลี่ยนหัวข้อคำว่าน่าอายไปได้ไหมฮะ
มันก็เหมือนกันมันก็น่าอายเหมือนกัน
คือไอเนี่ยมันจะมีนิสัยอย่างหนึ่งนะครับนิสัยอย่างหนึ่งที่
ครับ
ไม่มีใครรับได้
บ้า
ไม่มีใครรับได้นะครับทุกครั้งที่ผมใช้คำสุภาพนะครับมันจะผายลมเมื่อไหร่
อ๋อ
มันจะจ้องหาเหยื่อซึ่งคนที่อยู่ใกล้มันบ่อยที่สุดก็คือผม ผมเคยโดนมันตดอัดหน้ามาแล้วเนี่ยเกิน5 รอบ
แย่
เลอใส่หน้าอีกเกิน5 รอบ นะฮะ
โอเค
อย่างนี้นะ
ครับเป็นตัวอย่างเฉยๆครับเป็นตัวอย่างเมื่อกี้เป็นการแสดงเฉยๆ
โอเค
กินอะไรมาเนี่ย
นม
รู้เรื่องมาข้อต่อไปมา
ครับข้อต่อไป
1 2 3
โอ้ย3ครับมาเลข3แล้ว
เดี๋ยวสรุปถูกเลข
ให้มันเลยก็ได้นะจบๆไปเลยจะได้นี่เลย
ไม่ผมไม่ยอมแพ้ผมไม่ยอมแพ้
โอ้โห
ในซีรีส์มีปั่นจิ้งหรีดแต่ปั่น5 รอบก็เดินเซแล้วอ่ะ10 รอบเลยนะไม่ได้
โคตรโหดอ่ะปั่นจิ้งหรีด10 รอบอ่ะ
ติดจริงติดจริงไอ้นี่
ก็ไปตรงนู้นสิจะได้ไม่โดนของอะไร
มึน
เฮ้ยครบเลยยังอยู่ที่4อยู่เลยเมื่อกี้
ไปแล้ว
จริงเนี่ย
ไปแล้ว
อันนี้ไม่เป็นไรครับถ่ายต่อได้เลยครับถ่ายต่อได้เลยครับ
แป๊บนึงครับผมจะอ้วกกันเนี่ย
เขาบอกว่าเวลา
เพิ่งกินนมมา
มันจะได้แบบปรับศูนย์ถ่วงลงมันอยู่ตรง
เขาอะใคร
ก็เขาก็คือเขาไง
เขาอะใคร
ก็เขาก็คือ
เขามีหลักฐานผมไม่ฟัง
โอเค โอ้ย
เอาอันนี้ตีอ่ะ
ทำไมมันกระจอกอย่างนี้วะ
สงสารน่ะ
ครับ2ครับ
สงสารเอามากเพราะฉะนั้นสั่ง
โอ้ทำเป็นเล่นไป
เห็นช่วงนี้อยู่บ้านแบบออกกำลังกายใช่ป่ะ
ครับ
ถ่ายรูปส่งมาก็มีแต่แบบว่าวิดพื้นบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ขอวิดพื้นสัก3 รอบ
ได้ครับ
โดยมีกูนั่งอยู่
โอ้โห
เองไป
แรงมาก
ตัวคุณไม่ใช่ตัวเล็กๆนะคุณเดนน
โอ้ย
ไป1 2 3
โอ้โห
อย่าถ่วงดิ
สงสารอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
แล้วถ่วงตรงไหนไม่ถ่วงนะถ่วงตรงเนี้ย
เอามันต้องเก่งตรงนั้นอยู่แล้วไงคือหลักการวิดพื้นคืออะไรมึงสอนว่าไงมันต้องแบบว่าตัวตรง
ครับโชคดีนะขาสามผมแข็งแรงมันก็เลย
ตัดเข้าเรื่องต่อข้อต่อไปเลย
ไม่เคยทันเลย
ผมเมื่อกี้ผมปล่อยยูทูบชนะแล้วทำไมผมหยิบ
มึงต้องหยิบแบบนี้ดิ
จะบอกว่าสะกดเพราะแพ้ไม่เป็นก็ไม่ได้
ข้อนี้แค่รู้พ่อเลยนะครับมึงดูเทปแล้วหลังไหม
ได้ครับโอเคครับ1ครับ โอ้โหแต่ละอย่าง
เยอะซะด้วยท่าน่าเกลียดในคลังในหมวยเนี่ย
ไม่มีอ่ะทำอะไรก็น่ารักไปหมด
เออ
แน่หรือไม่จริงหรือไม่จริงหรือไม่จริง
สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับผมเจอกันนะครับรันรายการต่อเลยปะล่ะอันแรกนะ นะครับ1 2 3อ่ะไป1 2 3 1 2 3 1 2โอ้ย
แล้วเล่นเร็วมาก เล่นเร็วมาก
เฮ้ยเดี๋ยวมึงฟาวอ่ะมึงฟาวอ่ะทำไมอ่ะ
ขอที่นึงขอทีขอทีนึงขอทีนึงยังไม่ชนะเลย
อะไร
ขอทุบคืนบ้าง
นี่เอ้ยเท่เว้ยไม่นนท์ใส่ก็ดูเท่ดีนะครับไหนมานี่
ต้องมาอยู่ต้องมาอยู่
ครับผมก็เป็นผู้แพ้ตอนนั้นครับแพ้5นัดติดไม่มีการเตรียมใดๆทั้งสิ้น
สุดแรงเอางี้
ครับ
ครับผม
รบกวนนะครับขึ้นแฮชแท็กนะครับโอมกระจอกนะครับลงทวิตเตอร์เทรนด์อันดับ1ของโลก
โอ้โห
เย้
แรงมาก
นะครับผมลงประกาศให้โลกรู้นะครับว่าโอมภวัตจิตสว่างดีนะครับกระจอกแค่ไหนนะครับ
โอ้
แค่เป่ายิงฉุบเกมง่ายๆเกมมาตรฐานสากลที่สุดในโลก
พอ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 ไม่เป่ายิงฉุบชนะแต่หยิบแบบผิดมีเป่ายิงฉุบชนะอยู่2-3ทีแต่ว่าหยิบแบบผิด
นะครับ ไม่แต่หมายถึงว่าอันนี้คือมันคือเกมนี้ไงมันคือเกมนี้ก็คือถ้าสมมติว่า
โอเคโอเค
ชนะแพ้ต้องหยิบถูก
เอาเป็นว่าแพ้ก็ไม่มีสิทธิ์พูด
ถูกต้อง
โอเค
ครับผม
สงสารอ่ะ
ครับผมก็เรียกว่าขออวยพรนะครับให้ MINT Magazine นะครับผมในวาระดิถีที่ครบ1ปีนะครับก็ขอให้มินนะครับผมก็ เรียกว่าอะไรอะทำงานเพื่อมอบความสุขให้กับทุกคนนะครับใน
ครับผม ต่อไป
รูปแบบ magazine ไปเรื่อยๆนะครับผม
ใช่ครับผมในปีที่2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเรื่อยๆเลยครับผม
เออโดนเดี๋ยวโดนคืน
ครับถึง100ไปเลยฮะ
ครับผม
ครับผมครับมีความสุขกันมากๆนะครับทีมงานมินทุกคนนะครับผมก็ทำงานด้วยรอยยิ้ม
ครับ
เดี๋ยวตบได้กระมังเลยจ้า
ต่อไปนะครับ
ครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับ
โบ๊ะ
MINT Magazine Volume 6นะครับที่มีพวกเรา2คนอยู่ในคอลัมน์ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับแล้วก็ฝากติดตามอีกอันนึง
ครับ ครับเพลงจากวันที่ฉันต้องการมีแค่เธอนะครับผมดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะครับดอกจัน1 2 3 2 3 2 3สี่เหลี่ยมโทรออกครับผม
ขออีกอันนึง
ซีรีส์ The Gifted นะครับผมจบไปแล้วนะครับ ซีรีส์แค่เพื่อนครับเพื่อนครับ Bad Buddy The Series ครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแค่เพื่อนกับเพื่อนเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมติดตามได้นะครับ
ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับผม
ครับ take care ครับผม
ฝากด้วยครับ บ๊ายบาย
บาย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 อุ้ยอุ้ยโดนหน้า
เฮ้ย ดีไม่โดน ดีไม่โดนเต็ม
หน้าอมคือเวิร์กไปเลยตอนโดนหน้าอะจะไง
เออ คือแบบ สงสารโอเหมือนกันนะ สงสารเหมือนกันนะ
คือเป่ายิงฉุบชนะเขาแต่ก็หยิบไปตีเขาไม่ทันเตะก็โดนทำโทษอยู่ดี
เออคือเหมือนโอมอ่ะช้าไปนิดนึงแบบมองว่าแบบเราต้องทำอะไรเออ
เราต้องหยิบอันไหนวะแล้วก็ไปหยิบกะละมังทำไมวะคือตอนชนะหยิบกะละมังอะไม่ทันอะ
โอ้ยหนูแบบสงสารโอมมาก
สุดท้ายก็คือโดนทำโทษทั้งหมด
จริงก็คือแบบจริงๆอ่ะทำโทษตั้งแต่แบบว่าอันแรกเลยก็ได้นะเหมือนที่โดนพูดอ่ะคือเอาไปเลย
ทุกข้อ เราบอกอ่ะงั้นเอามาเลย ไม่ทันละ
เออแล้วก็ตีกันทุกอันหนูแบบโอ้
แค่พูดก็เถียงกันแล้วเอางี้
จริงหนูแบบเอาเอาเลย
ก็บอกแล้วเพื่อนก็คือเป็นไงแค่เพื่อน
จริง
ก็คือตีกันสุด
ที่สุดคือแบบเออโอเคโอเคปวดหัวแล้วคือแบบ
ความเพื่อนอ่ะฉันชอบความเพื่อนตรงไหนแล้วมันแบบมันตีกันแล้วมันแบบ
เออ
มันน่ารักได้แบบของมันอ่ะเอางี้
ใช่มันแบบไม่ได้แบบว่าหวานหวานอะไรอย่างงี้
จริงมันไม่ได้ไข่จิ้นไม่ได้หวานขนาดนั้นแต่แบบ น่ารักอ่ะเป็นคู่เพื่อนแบ่บ
ใช
เอาเหอะเลิศ
เอาเลยแบบเออทำอะไรทำเลยเอาเลย
จริง นั่นแหละค่ะใครไม่ดูนะคะ MINT Magazine เนาะก็อย่าลืมไปดูกันเนาะเป็น MINT TALK นั่นเองแบบเล่นเกมแบบว่าหัวแตกแลกกะละมังนั่นก็คือแบบเป่าฉุบตีหัวเอางี้
ใช่ เออใช่ค่ะทุกคน
ก็นั่นแหละค่ะแล้วก็ฝากช่องนะคะช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
คู่จิ้นจริงมั้ย
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราค่ะที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะทุกคน
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย